ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กรานลุงล้านนะครับสวัสดีครับลุงล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็มาหากาแฟอร่อยๆแถว เรียกอะไรแถวนี้สะอะไรนู่น
หนองใหญ่ครับ
สะอะไรสะวิรัตเนี่ย
หนองครับหนองใหญ่
สะอะไร
หนองใหญ่ครับ
สะน้องใหญ่ตรงนี้เราอยู่บ้านอะไรครับ
โนนระเวียง
บ้านโนนระเวียงนะครับเอาลองหมุนทางนี้ก็ไปบ้านเขาเรียกไปบ้านอะไรเนาะ <laughs> อันนี้ไปทางหลุมเขาเนาะไป อะไรท่ากระทุ่ม ครับตรงนี้ก็ไปทาง อำเภอโนนสูงตรงนี้อยู่บ้านหนองระเวียงโนนระเวียงนะครับอยู่ตำบลโนนสูงนะครับตรงนี้ก็มีพวก อาหารขายข้างทางเป็นเพื่อนเป็นฝูงสนใจก็แวะมาข้างทางครับ ผมไม่เคยมากินร้านนี้สักทีครับไปกินตลาดลูกชายไปกินพวก สลัดพวกอะไรนะครับลูกชายเป็นลูกศิษย์ชื่อ นายต้นนะครับวันนี้ก็มาคุณพ่อก็มาขายกาแฟ อันนี้รายการที่ผมสั่งครับใช่ไหม
กาโน่น้ำผึ้งครับ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งอันนี้จักบาทครับเนี่ย
ตอนนี้45 บาท เฮ้ย
45 บาทเท่าไหร่นะ
5 บวก 14 45ครับ
เท่าไหร่นะ
45 บาท
45 บาทโอเคครับ นี่ก็จะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวขอชิมก่อนครับ <laughs> ตรงนี้แสงนะมันมืดจังเลยครับ ก็ มาดูว่า รสชาติก็ เป็นกาแฟสดจริงไหมกาแฟสดครับ <laughs> พวกเดี๋ยวถามเองกาแฟเราของอะไรโลอะไรมันมีอะไรโรบัสต้าและ
ครับโรบัสต้า 100% ครับ
โรบัสต้า
ครับ
อันนี้ บอกได้ไหมของเครือไหนยังไงหรือเราสั่งออเดอร์มาจากไหน
สั่งทางเหนือครับผมสั่งทางเหนืออย่างเดียว
ภาคเหนือ
ครับ
อ๋อครับมีบางคนก็
โรบัสต้าปลูกได้ทางเหนืออย่างเดียว
เนาะบ้านเองไม่ค่อยมีเนาะ
เป็น
บ้านเองอาจจะปากช่อง
อันนี้เป็น ของผมนี่เป็นอาราบิก้านะ
อาราบิก้า
อาราบิก้า
อ๋อ ครับ อันนี้อาราบิ
ถ้าเป็นโรบัสต้าปลูกได้ทั่วประเทศ
อะไรนะ
ถ้าโรบัสต้าปลูกได้ประเทศ
โรบัสต้าปลูกได้ทั่วประเทศ
อันนี้เป็นอาราบิก้า
อันนี้อาราบิก้าปลูกได้เฉพาะทั้งภาคเหนือ
ครับทางเหนือ
อากาศเย็นๆมานั่นเนาะ
แล้วก็เลือก พื้นที่ที่เป็น
พวก
เหนือน้ำทะเลอย่างน้อย500 เมตร
อ๋อโอ้มีข้อมูลเปี้ยเลย <laughs> ข้อมูลแน่น <laughs> โอเคครับ คุณพ่อยังหนุ่มนะครับลูกชายก็ยังอ้าวคุณพ่อยังไม่แก่เนี่ยโอเค <laughs> ไม่เคยมาคุยทีครับวันนี้ก็มาชิมรสชาติ โรบัสต้าเนาะโรบัสต้าเนาะ
อาราบิก้าครับ
อาราบิก้าผมจำไม่ค่อยได้อาราบิก้านะครับ รสชาติเป็นยังไงครับอันนี้ก็ มีอะไรเรียกมีกระดาษห่อแล้วก็ทำเองง่ายๆแล้วก็มีปั๊มตาลุงล้าน บ้านกาแฟนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเผื่อใครมาสั่งมาจอง
082
082
998
998
4060 ครับ
4060 นะครับ
ครับ
อยู่ข้างทางนะครับใครมาจากโนนสูงก็อยู่ซ้ายมือก่อนจะออกไป พลายซาจันทากระทุ่มแถวนี้ครับครับเรามาชิมรสชาติตั้งหน่อยครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ก็ เป็นอเมริกาโน่ที่คุ้นเคยนะครับ ก็มีใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ใส่ยี่ห้ออะไรหรือว่าเรา
ผม
ซื้อมาเองหรือยังอ๋อนี่
เป็นน้ำผึ้งขวดนี่แหละครับจะเป็นผึ้งเลี้ยงนะ
น้ำผึ้งเลี่ยง
ก็100%อยู่เป็นของแท้
น้ำผึ้งนะครับโอเคครับ
เยอะได้
มั่นใจประมาณก็โอเคครับ จะได้ครับ มีโลโก้ลุงล้านด้วยนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนมาซื้อมาหานะครับ อันนี้ก็ พาลูกสาวมาลูกสาวสั่งอะไรเนาะโอเค
โกโก้ปั่น
โกโก้ปั่นนะครับอันนี้โกโก้ปั่นครับโอ้ขั้นตอนโกโก้ปั่นครับ เสร็จแล้วเขาว่าหวานน้อยเนี่ย ลดน้ำตาลหรือลดเชื่อมหรือลดนมหรือลดอะไร
มันไม่จะลดน้ำตาลครับน้ำตาล
ไอ้น้ำตาลเชื่อมไอ้น้ำเชื่อมใช่ไหม
ถ้าเป็นโกโก้จะเป็นน้ำตาล
น้ำตาลทรายเนี่ย อ๋อน้ำตาลทราย โกโก้นี่จักบาทครับไอ้ปั่นหวานน้อยนะ
โกโก้ปั่น30 บาทบวกฟองนม35บวกฟองนม5
ครับ
บาทครับ
บวกอะไรนะ
ฟองนมครับ
พวงนม
ฟองนมครับ
อ๋อบวกฟองนมเพิ่มอ๋อชิปต่อท็อปปิ้งโอเคครับ
ตัวท็อปปิ้งอ่ะ ท็อปปิ้งด้วยฟองนมครับ
35อันนี้ก็45วันนี้ก็จ่ายไป80 บาทโอเคครับ ร้านนี้ไม่มีคนละครึ่งเนาะ
ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำนะครับปกติเปิดวันไหนวันไหนปิดวันไหนดึงครับ
ก็เปิดทุกวันครับ
ทุกวัน
ครับ6 โมงเช้าถึง5
ยกเว้น
โมงเย็น
6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น ก็ มาได้ ยกเว้นอาจจะมีธุระจริงๆอาจจะปิดเนาะ
ใช่
แต่ปกติก็ไม่ปิดนะครับ
ตรงนี้ก็ไม่ปิด
จะแล้วนะดูหน้าตากับ ช็อกโกแลตไอ้อะไรนะโกโก้หวานน้อยทั้งหน่อยหน้าตาเป็นยังไงไม่เคย อ๋อนี่ใส่ฟองนมนะครับใส่ฟองนมนิดนึง
ชาเขียวแก้วนึงจ้ะ
โอ้
จ้า
ลูกค้าก็มาสั่งเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อย อ๋อข้างหลังก็เป็นที่นั่งข้างสระเนาะ
หนู
กระตู ลุงเสร็จแล้วลูก
ให้พ่อก่อน
ให้เดี๋ยวให้พ่อดูหน่อยเสร็จแล้วลูกมา
พ่อ
ก็เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้กาแฟอันนี้โอ ช็อกโกแลตอะไรนะโกโก้ปั่นหวานน้อยนะครับ ครับ
ชาเขียวนะครับเนาะ
โอเคครับเรียบร้อยครับอันนี้35อันนี้45ก็รวมกันเป็น80 บาทนะครับ ครับสนใจก็มาซื้อมานะครับ โอ้นี่รายการเมนูจะถ่ายรายการเมนูให้ดูเต็มเลยครับเนี่ย อ๋อมี foodpanda ด้วยใช่ไหมครับ
นี่ครับ
มี foodpanda มี Grab ไหม
ครับไม่ได้ขอ
ไม่ได้เขาจะ foodpanda สนใจก็มา
มันเป็นได้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าในแอปมันยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อเพิ่งสมัครนี่ครับ
ผมสมัครจริงๆมันเปิดมันก็เบอร์ผมมีเฉย
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณลุงล้านนะครับใครแวะมาซื้อลุงล้านขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับ
0829984060 ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ